นางเอกดังถูกแฟนคลับเซอร์ไพรส์จัดหนักถึงขั้นปิดร้านอาหารฉลองกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตที่มีแฟนคลับรักมากมายสำหรับเดียร์น่า ฟลีโปล่าสุด 20 ธันวาคม 2565 เดียร์น่าได้โพสต์ภาพโมเมนต์พิเศษ หลังแฟนคลับทำเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็ม โดยเดียร์น่าได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่ากำลังใจก้อนใหญ่ของฉัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ support ให้กำลังใจกันมาเสมอ ดีใจที่ได้เจอทุกคน และเดียขอส่งพลังบวกความรักกลับไปให้ทุกคนด้วยนะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ @เดียน่าฟลีโปแฟนคลับ_official ขอบคุณของรางวัลพิเศษจาก @credible beauty ที่มอบให้แฟนๆของเดียทุกคนนะคะ จัดเต็มมากผิว radiant กันทุกคนไปเลย